ถึงแล้วนะครับโรงงานชีสที่ทำจากนมแกะนะครับในเมืองนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าขั้นตอนการทำแล้วก็บรรยากาศในโรงงานแล้วก็ รสชาติของชีสที่ได้มาเนี่ยจะอร่อยแค่ไหนนะครับ นี่ชื่อโรงงานนะครับ Queso Siriaco เนี่ยเป็นรูปแกะ อันดับแรกนะครับอันนี้เป็นถังใส่นมแกะนะครับที่ได้มาจากพื้นที่แถบ madrid นะที่ แกะที่จากบริเวณนี้ นมของเขาเนี่ยจะมีความมันกว่าที่อื่นเป็นพิเศษนะครับทำให้เวลาทำชีสออกมาเนี่ยมันจะมีความอร่อยหอมกว่า มันกว่าที่อื่นนะครับ เข้ามาด้านในต่อนะครับขั้นตอนต่อไปก็เอานมสดนะครับเป็นแบบ raw milk นะครับไม่ผ่านการ pasteurize นะเอามาใส่ในนี้นะครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นเหมือนหน้าตาจะเป็นเหมือนเครื่องกวนนะครับเครื่องตีเอานมใส่อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ใส่ส่วนผสมที่ชื่อว่า rennet นะครับมันจะเป็นผงที่ทำมาจากส่วนที่เป็นกระเพาะของแกะนะครับคือผง rennet เนี่ยมันจะช่วยทำปฏิกิริยากับตัวนมนะครับทำให้เกิดการแยกชั้นนะครับแล้วก็เติมเกลือไปนิดหน่อยเนี่ยแล้วก็ เริ่มนะครับเริ่ม process การตี มันจะคล้ายๆกับการทำเต้าหวยนะครับตีไปตีมาประมาณ45นาทีด้านในตรงนี้ มันจะมีน้ำอุ่นนะครับที่เอาไว้หล่อให้มัน ควบคุมอุณหภูมินะครับแต่ว่าไม่สูงเกินนะประมาณ23องศานะครับคือถ้าสูงเกินเนี่ยมันจะเกิดการ pasteurize นะครับทำให้ character ของชีสแกะที่นี่เนี่ย มันหายไปนะครับมันจะกลายเป็นแบบเหมือนกันรสชาติเหมือนกันทุกที่เลยนะตีไปตีมาประมาณ45นาทีนะครับ นมแกะแยกชั้นเกิดเป็นลิ่มคล้ายๆเต้าหวยนะครับประมาณนั้นเลยจินตนาการง่ายๆนะครับพอได้แยกชั้นเป็นแบบ concentrate แล้วนะครับเป็นแบบลิ่มข้นๆแล้ว ก็ย้าย มาตรงนี้นะครับเอามาใส่พิมพ์แบบนี้บนโต๊ะนี้นะครับใส่พิมพ์เสร็จปุ๊บอันนี้เป็นเครื่องแรงดันนะครับเครื่องที่แบบเวลาเปิดแล้วตรงแกนเนี้ยมันจะดันดันไปอย่างเงี้ยเป็นแรงดันไปเรื่อยๆใส่พิมพ์เสร็จปุ๊บเอามาวางอย่างนี้นะครับให้ตัวนี้มันดัน เพื่อไล่น้ำออกจากตัวชีส ให้หมดนะครับ ค้างอยู่อย่างนี้ประมาณ 4-5-6 ชั่วโมงนะครับพอได้เป็นก้อนเสร็จเปิดออกมาแล้วปุ๊บ น้ำไม่มีละก็ย้ายมาห้องนี้ต่อ นี่ ห้องนี้จะเห็นว่าเป็นอ่างน้ำนะครับแล้วน้ำในอ่างเนี่ยเขาจะใส่แค่เกลือนะครับสัดส่วนก็แล้วแต่ปริมาณชีสนะครับประมาณ 20-30% เอาชีสแกะทั้งก้อนเนี่ยไปแช่ในน้ำอาบน้ำนะครับในอ่างสบายๆทิ้งไว้24ชั่วโมงหลังจากตรงนี้24ชั่วโมงนะครับเขาจะย้ายไปห้องบ่ม ที่ตรงนี้นะครับช่องนี้ประมาณอีก 40-60 วันนะครับก่อนที่ชีสจะส่งไปถึงมือผู้บริโภคได้ ห้องนี้คือห้องที่ถัดจากห้องเมื่อกี้นะครับ ประตูเล็กๆเปิดมา เป็นห้องบ่มชีสนะครับ มาดูชีสกันว่า บ่มแล้วหน้าตาเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะครับ นี่เป็นอย่างนี้เลย แกะพิมพ์ออกมาแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้อายุ 2-4 วันนะครับ เนี่ย ยังนิ่มๆเลย 2-4 วันนะครับ แล้วก็อันนี้ 1 อาทิตย์นะครับ จะสังเกตได้ว่าสีมันจะเข้มขึ้นนะ แล้วก็ เปลือกมันเนี่ย ผิวมันจะค่อนข้างจะแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์นะ 2 อาทิตย์มันเริ่มมีราขึ้นแล้วนะครับ นี่ แล้วก็แข็งขึ้น นะครับ มาดูตรงนี้ อันนี้ราหมดเลยนะ เป็นรานะครับที่ ตัวชีสเนี่ยเขาผลิตขึ้นมาเองนะครับ เราก็บอกก่อนนะว่าราเนี้ยเป็นราที่ดีนะครับ ไม่ใช่เป็นราที่ไม่ดีต่อร่างกายนะ เพราะว่า เป็นสิ่งที่เกิดจากทางธรรมชาตินะครับ เพราะว่าที่เนี่ยเขาใช้นมที่ไม่ผ่านการพาสเจอไรส์ใช่ไหม มันก็เป็นตัวกระตุ้นนะครับทำให้เกิดรา แล้วก็ราที่ขึ้นตามผิวของชีสที่เนี่ยครับ มันก็เหมือนกับช่วยจูนรสชาติของ ชีสก้อนนี้ ให้มันมี character มากขึ้นนะครับ เหมือนกับว่าเป็นตัวแบบบ่มรสชาติ แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับว่าชีสที่เนี่ย sheep cheese หรือว่าชีสแกะนะครับ อย่างต่ำต้องรอ 2 เดือนนะครับถึงจะกินได้ เพราะว่าไอ้พวกเอนไซม์ที่อยู่ในชีสเนี่ย ถ้าต่ำกว่า 2 เดือนเนี่ยมันยังเป็นเอนไซม์ที่ไม่ดีต่อร่างกายนะครับ ถ้ากินเข้าไปเนี่ย อาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ แต่ว่าถ้าผ่าน 2 เดือนไปแล้วเนี่ยไอเอนไซม์ที่เป็นอันตรายเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นเอนไซม์ที่กินได้แล้วก็ดีนะครับ บางคนเขาก็ไม่กินนะครับ ส่วนใหญ่ดีกว่าส่วนใหญ่ไม่กินตรงผิวที่เป็นติดรา แต่จริงๆมันกินได้นะครับ แต่ว่าคนแค่ไม่กิน เพราะว่าอาจจะไม่ชอบรสชาตินะครับ บางคนก็เฉือนผิว ให้สัตว์เลี้ยงกินนะครับ ให้หมากิน แล้วตัวเองก็กินผิวด้านใน นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะ นี่ ปัจจุบันห้องนี้นะครับ อุณหภูมิประมาณ 10 ต้นๆนะครับ แล้วก็ ความชื้นนี่ มีตัวควบคุมความชื้นอยู่ เขาควบคุมให้ไม่เกินประมาณ 75% นะครับ เพราะว่ามันจะได้ อุณหภูมิจะได้เอื้อต่อการผลิตเชื้อรานะครับ แล้วก็บ่มชีสนี่ พามาดูขั้นตอนเมื่อก่อนนะครับ นี่รุ่นพ่อนะครับ ปัจจุบันรุ่นลูกทำอยู่นะ ประมาณ 80 ปีนะครับที่นี่ครับมาดูครับเมื่อก่อน ตอนที่เขาบีบอัดไอบีบ เข้ารูปบีบน้ำออกจากตัวก้อนชีสเนี่ย เมื่อก่อนเขาใช้หินถ่วงไม้อันนี้นะครับ แล้วก็กดน้ำ รีดน้ำออกจากตัวชีส ปัจจุบันก็ใช้เครื่องแรงดัน นะครับตอนนี้มาอยู่ตรงบริเวณที่เขาขายชีสแล้วนะครับ แล้วก็มีชีสให้ชิมด้วย ร้านนี้นะครับ ชื่อร้าน Queso Siriaco นะครับ นี่คือลูกของรุ่นแรกนะครับ มา 80 ปีแล้ว เป็นคุณพ่อของคนนี้นะครับ เป็นเจ้าของร้านที่นี่ใจดีมากนะครับ พาเราเดินดูโรงงาน บอกหมดเลยว่าวิธีทำชีสแกะเนี่ยยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมชีสกันนะครับว่า อันนี้เป็นชีสเด็กนะครับที่บ่มมาแค่ 2 เดือนนะ กับอีกอันนึงนะครับ 5 เดือน มันจะ นวลๆนะครับ แล้วก็มีเค็มๆนิดหน่อย มันๆ ทานง่ายทานง่ายมาก คล้ายๆชีส รสชาติคล้ายๆชีสของเด็กนะครับ ที่เด็กชอบทานกัน อันนี้เด็กทานง่ายนะครับ อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ มันค่อนข้างจะแข็งกว่าหน่อยนะ เพราะว่ามันบ่มมานานกว่านะครับ เนื้อมันก็จะค่อนข้าง แน่นกว่านะครับ อันนี้ 5 เดือน ครับ เป็นชีสที่ทำจากแกะหมดเลยนะครับ นมแกะไม่ผ่านการพาสเจอไรส์เลย อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย มันแข็งกว่านะครับ เนื้อมันจะคล้ายๆแบบ ยางลบ อร่อยดี ไม่แข็งเกินแล้วก็ไม่นิ่มเกิน Not this one. Yeah.
Le gustó más el curado.
Ah, sí.
Más sabor.
It has more flavor.
Más sabor.
<laughs> Yeah. มันจะ concentrate กว่านะครับอันนี้ ถ้าอันแรกที่เรากินอันนี้นะครับ ก็คือ 2 เดือน อันนี้ ถ้าใครชอบรสชาติแบบนวลๆนะ แนะนำอันนี้นะครับ semi cure หรือว่าบ่มมาแบบระยะสั้นนะครับ ชีสเด็ก อร่อยมาก เนี่ยอย่างที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับ ในห้องบ่ม ก็ ถ้าไม่มีลาไม่ขายนะครับ
Good.
อร่อยมาก เดี๋ยวไปกินไวน์ต่อ ไปชิมไวน์ต่อนะครับ
<laughs>
จากตรงนี้
Okay. Yes. Thank you.
Thank you very much.
Gracias.
เสร็จแล้วนะครับ โรงงานชีส เต็มอิ่ม ได้ความรู้แน่นๆเลยนะครับ EP นี้ พาไปดูหมดเลยนะครับ ขั้นตอนการทำชีสแกะ ชีสวัวมันธรรมดาไปนะครับ เราไม่พาไปดู <laughs> เราพามาดูชีสแกะนะครับ ซึ่งหาทานค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเต็มที่ก็น่าจะเป็น goat cheese นะครับ หรือว่าชีสที่มาจากนมแพะนะครับ แต่ที่นี่พิเศษนะครับ ใช้นมแกะ จากคาสติยาเลมังกานะครับ ดีมากดีมาก เจ้าของร้านน่ารักมากนะครับ พาเราไปดูทุกที่เลย แล้วก็บอกหมดเลยนะครับ ใจดีมาก เปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ ว่าขั้นตอนการทำชีสแกะเนี่ยทำยังไงนะครับ พวกส่วนผสมหลักของนมแกะที่เขาเอามาใช้ทำโรงงานที่เนี่ยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ มันจะมาจากแกะที่อยู่ในบริเวณแคว้นหนึ่งนะครับในสเปนที่อยู่แถวๆ madrid นะครับที่ชื่อว่าคาสติยาเลมังกานะครับเป็นแคว้นเดียวกับที่เราไปมา EP แรกๆนะครับคือเมืองโทเลโด โทเลโดก็คือเป็นเมืองหลวงนะครับของแคว้นนี้เหมือนกันหนึ่งในเมืองหลวงของแคว้นนี้นะครับ คือนมที่ได้จากแกะในบริเวณแถบเนี้ย แกะเนี่ยมันจะเหมือนกับกินดีกว่าที่อื่นนะครับกินดีกว่าที่อื่นแล้วก็มีความสุขกว่าที่อื่นทำให้น้ำนมที่ผลิตออกมาเนี่ยมีความมันกว่าอร่อยกว่านะครับแล้วเอามาทำชีสเนี่ยมันก็จะได้ชีสที่มีรสชาติเข้มข้นแล้วก็มันอร่อยกว่าที่อื่นเดี๋ยวชิมชีสเสร็จแล้วนะครับ ไปชิมไวน์กันต่อนะครับ <laughs> เอาให้ครบเอาให้ครบ นี่ครับ ร้านนี้เพโดรกาเซียนะครับเป็นชื่อไร่องุ่นนะครับประจำพื้นที่นี้นะครับ นี่ด้านในก็จะเป็น โรงบ่มไวน์ด้วยเป็นโรงงานผลิตไวน์นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าจะมีอะไรให้ดูบ้างนะครับแล้วก็จะมีไวน์อะไรให้ชิมบ้าง สำหรับองุ่นพันธุ์แดงนะครับที่เขาใช้ผลิตไวน์ที่นี่นะครับก็จะมีเทมปรานิโยนะครับแล้วก็เมอร์โลชิราสนะครับแล้วก็คาบิเนตซูบิยองนะแล้วก็ตรงส่วนนี้เป็นส่วนแรกนะครับที่โรงงานผลิตไวน์ที่นี่นะครับก่อเป็นดินขึ้นมาปั้นขึ้นมา เป็นที่บ่มไวน์นะครับแล้วก็สมัยใหม่ก็อยู่ด้านบนเป็นถังสเตนเลสเริ่มทำมาตั้งแต่ปี 1931 นะครับเดินมาเรื่อยๆนะครับตามทางก็จะมีพวกเนี่ย oak barrel นะครับไม่ว่าจะเป็นจากอเมริกาหรือว่าฝรั่งเศสนะครับ ด้านในจะมีไวน์แดงอยู่นะครับเต็มเลยตามทาง มาถึงทางเข้าตรงนี้ <laughs> โอ้โห เป็นถ้ำเลยนะครับ สวยมาก อันนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยช่วงประมาณ 300-400-500 ปีที่แล้วเนี่ย ใช้เก็บไวน์นะครับ ปัจจุบันก็ยังใช้เก็บไวน์อยู่เหมือนกัน นี่ด้านบนเป็นรูตรงนี้ เมื่อก่อนเป็นรูที่เขาเอาไว้หย่อนโอ่งนะครับโอ่งเก็บไวน์เนี่ยหย่อนลงมาตรงนี้ แล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับเรื่อยๆ จะเจอนี่ เป็นที่เก็บโอ่งครับโอ่งเก็บไวน์อย่างที่บอกตอนแรกนะครับว่าที่เนี่ยเขา ถนัดเรื่อง ผลิตโอ่งนะครับหรือว่าคอนเทนเนอร์ ที่เอาไว้เก็บไวน์กับ olive oil หรือว่า น้ำมันมะกอกนะครับอันนี้เอาไว้เก็บไวน์ ใหญ่มากจริงๆขั้นตอนแบบนี้ครับที่เอาไวน์มาเก็บในไหหรือว่าในโอ่งเนี้ยมันมีมาเป็นพันๆปีนะครับตั้งแต่สมัยยุคโรมันแต่ว่ายุคโรมันเนี่ยไม่ได้เก็บในไหใหญ่ขนาดนี้นะครับหรือว่าโอ่งขนาดนี้นะเขาเก็บในแบบไหเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับไม่ใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าอันนี้มันเพิ่งเกิดช่วงประมาณ 300-200-300 ปีที่ผ่านมานะคือกระบวนการเนี่ยอันแรกนะครับก็คือต้องบ่มองุ่นก่อนการบ่มองุ่นเนี่ยจะเกิดขึ้นด้านบนนะครับไม่ได้เกิดขึ้นในนี้เพราะว่าในนี้อากาศมันจะเย็นไปหน่อย ต้องใช้อุณหภูมิที่ค่อนข้างจะสูงนะครับด้านบน พอบ่มเสร็จแล้วปุ๊บได้น้ำองุ่นที่เป็นไวน์มาเนี่ยก็มาเก็บในนี้นะครับเป็นไวน์ที่พร้อมดื่มแล้วพอจะดื่มเนี่ยก็แค่ตักออกมานะครับสมัยก่อนแต่ว่าในช่วงแบบประมาณศตวรรษที่ 20 ช่วงกลางๆต้นๆนะครับก็เลิกทำไปนะ process แบบนี้นะครับ นี่มีสลักชื่อเจ้าของด้วยนะครับเฟอร์มินเฮเรโรเนี่ยจะสังเกตว่าจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับเวลาจะเอาไวน์ออกมาเนี่ยก็เปิดจุกแล้วก็เอาอะไรมาลองนะครับ เมื่อก่อนทางเข้าหลักเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ทางที่เราเดินมาเมื่อกี้ เตี้ยมาก สูงมากด้วย เดินดูเฉยๆมันก็ไม่อินนะมันต้องเอาเข้าร่างกายหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้มันอินกับไวน์มากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในบริเวณที่เขาเปิดให้เป็นแบบ wine tasting area นะครับ นี่จะมีถังไม้โอ๊กอยู่เต็มเลยตามทาง เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะได้กินจะได้ชิมกี่ชนิดนะครับ อย่างแรกนะครับ เปิดด้วยไวน์ขาวนะครับ หรือว่า Vino Blanco นะครับ ในภาษาสเปน อันแรกเป็นอันนี้เลยนี่ Femme นะครับ เป็นภาษาฝรั่งเศส หรือว่าภาษาอังกฤษอ่านว่า female นะครับ แปลว่าผู้หญิงนะครับ เป็นไวน์ขาวองุ่นที่เขาใช้เนี่ย ชื่อพันธุ์ว่าเมาบักนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์พื้นเมืองของบริเวณนี้เหมือนกันนะ นี่ไวน์ขาวนะครับ เป็น semi-sweet นะครับ ไม่ได้หวานมาก หวานกลางๆนะครับ นี่ลองชิมดูนะครับ สี ถ้าสีห้องนี้จะดูไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าไฟมันจะค่อนข้างจะเหลือง ต้องเป็นไฟสีขาวนะครับ แต่ก็เนี่ยมันก็เหลืองตามไฟนะครับ มีความเป็นพีชปลายๆนะครับ ค่อนข้างหวานนิดนึงนะครับ แต่ว่าจริงๆเป็น semi-sweet นะครับ ไม่ค่อยหวาน แล้วก็มีกลิ่นของแอปเปิลนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกตอนแรกก็คือพีชมาปลายๆนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะดื่มง่ายนะครับ ดื่มก่อนอาหารดื่มได้กับอาหารไทย อาหารไทยแนะนำตัวนี้นะครับ Femme ไม่ dry เกินนะครับ หวานนิดๆ นี่ ขวดที่2นะครับ ต่อกันเลยองุ่นพันธุ์เดิมนะครับ เมาบักนะครับ แต่ว่าคนละยี่ห้อละ อันนี้ยี่ห้อชื่อว่าเพโดรกาเซียนะครับองุ่นพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าตอนที่บ่มเนี่ยอุณหภูมิต่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ารสชาติจะต่างกันมากหรือเปล่านะครับองุ่นพันธุ์เดียวกัน ระยะเวลาในการบ่มพอๆกัน แต่ว่าต่างกันแค่อย่างเดียวนะครับก็คืออุณหภูมินะ กลิ่นต่างกันค่อนข้างจะชัดนะครับ เพราะว่าอันนี้มันจะมีกลิ่นของความ dry หน่อยนะครับ ความหวานไม่น่าจะมีละ แล้วก็จะมีกลิ่นคล้ายๆจะเป็นส้มโอมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองชิมดู
Son nombres propios de una variedad, claro.
กลิ่นพีชหายไปแล้วนะครับ เหมือนเป็นไวน์คนละองุ่นกันเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้องุ่นพันธุ์เดียวกัน ต่างกันแค่อุณหภูมินะครับ ต่างกันมากเลยรสชาติ อันนี้ความหวานมันจะตัดไปค่อนข้างจะหายหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมี กลิ่นของส้มโอ กลิ่นองุ่นนะครับ ความเปรี้ยวเนี่ยจะมาค่อนข้างจะเยอะกว่าเดิมมากนะครับ แทนความหวาน อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ ขวดนี้จะถูกบ่มที่ 15 องศาตลอดเวลานะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ว่าขวดแรกเมื่อกี้จะถูกบ่มที่ 15 ตอนแรก แล้วก็ลดเหลือ 10 ตอนท้ายๆนะครับ เพื่อเก็บความหวานเอาไว้นะครับ ชนิดที่ 3 นะครับ มาเริ่มที่เป็นไวน์แดงกันบ้างแล้วนะครับ ไวน์แดงที่นี่เรียกว่า Vino Tinto นะครับ Vino ก็ไวน์ Tinto ก็แปลว่าแดงนะครับ อันนี้จะพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าผสมอยู่ 2 พันธุ์องุ่นนะครับ ก็คือ 50% เป็นเมอร์โลนะครับ อีก 50% ที่เหลือเป็นเทมปราดิโยนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์องุ่นพื้นเมืองของที่สเปนนะครับ ขวดนี้นะครับอีซาเดลซานเปโดร ขวดนี้พิเศษตรงที่ว่าเขาหมักในถังไม้โอ๊กนะครับ 18 เดือนนะครับ เพราะงั้น character ของไวน์ที่จะได้เนี่ย แน่นอนนะครับ มันจะมีกลิ่นวานิลา แล้วก็กลิ่นช็อกโกแลตหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับว่ามันจะมีกลิ่นอะไรบ้างนะครับ
La mitad del turista está gastando ahora mismo el 50%, pero se mueve, que es normal.
กลิ่นมีกลิ่นลูกพลัม บางๆนะ
Es lo que
Sí, Madrid no, pero Colmenar de Oreja.
Sí, pero es lo que también
dry นะค่อนข้างจะ dry เลยก็คือไม่หวานนะครับ
Por desgracia.
แล้วก็ ความฝาดเนี่ย มีอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ฝาดฝาดลิ้นเขาเรียกว่าแทนนินนะครับ
No tuvieron
แล้วก็กลิ่นลูกพลัมเนี่ยเข้ามา แล้วก็ character นะครับมีกลิ่นวานิลา มาแบบแจมนิดหน่อยนะครับบางๆ เพราะว่าเขาหมักในถังไม้โอ๊กนะครับ ไม้โอ๊กนี่ก็ให้ character ก็คือวานิลา กลิ่นบุหรี่นะครับ แล้วก็บางพันธุ์ก็เป็นกลิ่นช็อกโกแลตก็มีนะครับ
Pues
อันนี้ก็โอเคนะครับ ทานกับเนื้อน่าจะอร่อย น้ำประปาที่สเปนกินได้นะครับ ตามเนี่ยน้ำพุที่จัตุรัสนะครับ หรือว่าในเมืองเนี่ยน้ำดื่มได้นะครับ น้ำสะอาดเขาก็มากรอกน้ำใส่แกลลอนกินกันที่บ้าน จานนี้เป็น tapas พื้นเมืองนะครับ สไตล์ของเมืองนี้เลย นี่เป็นขนมปังนะครับที่คล้ายๆบาเก็ตนะครับ เราทำในพื้นเมืองนะ ข้างในก็จะมีมะเขือเทศสับนะครับ ผสมกับทูน่า แล้วก็เครื่องเทศนิดหน่อยนะครับ เอามาปาดเป็นแบบเป็น paste นะครับ ชีสอันนี้เป็นชีสแกะ นะครับ sheep cheese ที่เราไปชิมมาที่โรงงานนะครับ อันนี้เอชน่าจะหลายเดือนอยู่เพราะว่ามันแข็งแล้ว แล้วก็มันฝรั่งนะครับที่เหมือนกับเอาไป ผ่านกรรมวิธี ตุ๋นนะครับ 20 นาที แล้วก็มีพวกพาสลีย์แล้วก็กระเทียมนะครับโรยมา